นะครับในขบวนแรกนะฮะก็
ของเรา ก็ตามมาด้วยธงชาตินะคะ
ตามด้วยธงชาตินะครับ
ชาติ
ชุดข้าราชการนะฮะวันนี้ก็ทั้ง4คนนะครับเพิ่งทำความดีเป็นครั้งแรกในชีวิตนะในการถือธงชาตินะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นส่วนร่วม
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ครับวันนี้
ทำดีครั้งแรกถือธงชาติกันเลยทีเดียว
ครับ ตามด้วยขบวนธงนะฮะ
ค่ะเป็นธงชาตินะคะแล้วก็ธงสีนะคะของเรา
ครับ ครับจากอสมนะครับวันนี้พี่น้องสมเรานะพระทองคำนะขึ้นชื่อเรื่องจิตอาสา
ถูกต้องค่ะทุกคนมาด้วยใจนะคะ
นะครับ จิตอาสา มาด้วยใจครับวันนี้มาช่วยกันนะครับ เป็นขบวนของจิตอาสานะครับเสื้อเหลืองและสีประจำโรงพยาบาลของเรา
ตบ ประจำใช่
นะครับ
ทัพของเรานะคะจะเห็นว่าเรามากันทั้งครอบครัวนะคะเน้นเรื่องครอบครัวค่ะมีทั้งลูกเด็กเล็กแดง
ครับ เป็นครอบครัวสาธารณสุขและครอบครัวนักกีฬานะครับจิตนิสัยเปี่ยมด้วยรักชุมชนนะอาสาตนคนพื้นนาป่าดงเขาสาธารณสุขชุมชนสารใจพวกเราถ้าน้อมเกล้าเป็นแบบไทยให้สามัคคีนะครับอันนี้เป็นกองจิตอาสานะครับนี่ครับหมอบอยครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ตามติดมาด้วยนะคะขบวน
นะครับปต สตพันเทียมนะครับ หมอบอยตามมาด้วยขบวน
ลดโลกร้อนค่ะ
ลดโลกร้อนครับโอ้โห
ชุดของเรานี่เป็นชุดรีไซเคิลนะคะ
รีไซเคิลนะเก็บมาจากขยะติดเชื้อนะ
นี่คะ ถูกต้องค่ะแดงๆนั่นถุงขยะติดเชื้อนะคะ
เอามาล้างนะ ครับ นี่กลับไป
กระดาษ
admit เลยฮะเซฟซีนะ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
เอบอมเลยค่ะเข้ากระแสเลือด
นะครับ ครับ
ตามต่อมาค่ะด้วยขบวนคสช.นี่ย่อมาจากอะไรคะ
ครับ คืนความสุขให้คนชรานะฮะวันนี้
อ้าว
ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ทหารไม่ใช่ไม่ใช่
ปรสิตให้ประชาชน
ถูกต้องวันนี้พี่ทหารเรามาเต็ม่
นี เสร็จเดี๋ยวไปเซ็นลาบหน้าค่ายนะแต่งตัวมา
ถูกต้องอันนี้ ลาบละเอ็ด
ลาบละเอียดนะฮะ
ต่อไปนะคะเราเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลนะคะ
ทีวีดิจิตอลนะ
เรามีคุณอ้ำค่ะชัดมากเฮดดีเฮดจังเฮดจังเลย
อ้ำ ไม่อ้ำธรรมดาอ้ำอึ้งนะฮะ
อ้ำมากชัดขนาดนี้
สวยเป็นธรรมชาติครับธรรมชาติลงโทษนะ
ค่ะนอกจากนี้เรายังมีข่าวกระแสดัง